แล้วทำอะไรอ่ะ
กินงบไง นมยุยไหม
เดี๋ยว วันนี้ผมเอาไข่มาให้มาแจกมาช่วยเหลือนะครับผม ครับ มีข้าวสาร ขอให้สุขภาพแข็งแรง ครับ
ไปนั่งรวมกัน
เป็นโรงแรมไงมันก็เลยตรวจง่าย
รับต่อแล้ว
มา แตก
เดี๋ยวไข่แตก
มีข้าวสารเจ๊ ครับ สารครับเจ๊ข้าวกระป๋องน้ำมันครับผม ครับผมครับผม น้องบวยคน น้อง
สาวว่าจะเอาไป
ไทย
แจกตัวจับได้เลย
ครับผม
คน
ไอ้ IRPC ไอ้แพน USV เนาะ เขาเคยเห็นความสำคัญของชุมชนก็เลยนำถุงยังชีพเนี่ยมาช่วยเหลือชาวบ้าน ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็เขาให้ความอนุเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ย50 ชุด ก็ตอนนี้กำนันกำลังไล่แจกผู้ป่วยติดเตียง ภายในหมู่บ้านหมู่ 6 เชิงเนิน ก็ ทางบริษัท IRPC แพน USV ที่อยู่เขตรอบประกอบการเนี่ย เขาก็ให้ความอนุเคราะห์มานะครับก็ขอขอบพระคุณทางบริษัท IRPC แพน USV ด้วยนะครับ ก็แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ แจกพบปะชาวบ้านอีกนิดนึงนะครับ ครับผม